สวัสดีครับเช็คอินริมทางวันนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟทำมือครับผมอยู่กับน้าโอมคลองพระอุดมครับชื่อของน้าโอมเนี่ยมันมีที่มายังไงดูท่าทางยังเป็นหนุ่มเป็นแน่นอยู่ครับผม
<laughs> ก็ที่มาของคำว่าน้าโอมนะครับก็คืออ่าสมัยตอนวัยรุ่นนะครับผมก็
ครับ อือฮึ
ผมกับเพื่อนๆเนี่ยครับก็ชอบแบบสไตล์เพื่อชีวิตเพื่อนก็เลยตั้งอ่าฉายาว่าน้าครับผม
อืม อืม
อ่าเปรียบเสมือนคนในวงการแบบว่าเพื่อชีวิตอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เป็นนักดนตรีด้วยครับผม
ครับ ครับอยากจะถามที่มาของคำว่าชื่อร้านกาแฟทำมือผมเห็นใช้ตัวทอทง
ครับผม
รอหันมอม้า
ครับ อ่า
มันมีที่มายังไง
อ่าที่มาของอ่าร้านกาแฟทำมือตัวอ่าทอทงรอรอแล้วก็มอม้าเนี่ย
อืม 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 อืม
คือทำตัวเนี้ยมันแบ่งได้เอ่อสามทำ
อืม
อ่าทำแรกก็คือทำมือ
อืมอืม
เราเอ่อคั่วกาแฟด้วยกระทะด้วยมือโดยที่ไม่ใช้เครื่อง
อืม อืม อืม
แล้วก็ทำขบวนการกาแฟที่กลั่นออกมาเนี่ยด้วยมือทั้งหมดด้วยการอ่าบดมือแล้วก็คั้นออกมาด้วยมือเป็นกาแฟแก้ว
อืม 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 อืม
ที่เอ่อพิเศษให้กับลูกค้าอ่าทำที่สองคือธรรมะ
ครับ อือฮึ
อันนี้ธรรมะเนี่ยบางคนอาจจะเห็นหน้าตาโหดๆอย่างนี้เฮ้ย มันไปเกี่ยวอะไรกับธรรมะ
<laughs> เออดูท่าทางมันไม่ค่อยสอดคล้อง
อ่า มันไปเกี่ยวอะไร ใช่ครับมันเกี่ยวอะไรทำธรรมะก็คือ
ครับ อือฮึ
พอสมัยก่อนเราเป็นวัยรุ่น
ครับ
อ่าเราเที่ยวเราดื่มอย่างเงี้ยฮะ
อืมอือฮึ
เราก็เอ่อหลังจากที่เราเราเที่ยวเราดื่มมาจนจนหนักมาก
อืม อืม
แล้วเราก็หยุด
อือฮึ
พอเราหยุดเราก็เข้าวัดเลยมาเอาธรรมตัวนี้เป็นธรรมะ
อืม
เป็นธรรมที่สอง
ครับ
ครับอ่าพอธรรมที่สามเนี่ย
อืม
คือธรรมชาติ
อื
ครับ
มธรรมชาติก็คือบรรยากาศที่นี่นะฮะ
ใช่ครับทั้งบรรยากาศที่นี่และในอดีตที่เราก็ชอบท่องเที่ยว
ครับ ครับ
เชิงแบบว่าเข้าป่าเชิงกลางเต็นท์
อืม
ก็เลยเอาตัวธรรมชาติตัวเนี้ย
อือฮึ
มาตั้งก็เลยออกมาเป็นกาแฟทำมือครับผม
กว่าจะเป็นกาแฟแต่ละแก้วเนี่ยการคั่วก็มีมาตรฐานมีการควบคุมคุณภาพ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผม
คุณภาพตรงนี้ถามว่าไปเรียนรู้มาหรือทดลองทำด้วยตัวเองจนเป็นสูตรของตัวเอง
คือหนึ่งเราต้องรู้ก่อนว่า
อืม อืม
ที่มาที่ไป ของตัวกาแฟเนี้ยมาจากไหนแหล่งกำเนิดที่ไหน
อืม อืม
เราก็ไปแหล่งกำเนิดโดยตรงเลย
มีมีกาแฟสูตรพิเศษที่ลูกค้ามา ร้านทำมือจะต้องสั่งจะต้องชิม
อ๋อครับผมจะแนะนำเป็นกาแฟดำแล้วก็จะสอบถาม
อืม ครับ
ว่าลูกค้าชอบ รสชาติแบบไหนเราถึงจะเสิร์ฟให้ลูกค้าได้
ผมนั่งตรงนี้บอกมีความสุขใจ บรรยากาศการตกแต่งร้านเนี่ยน้าออกแบบเอง
ครับผม อันเนี้ยผมออกแบบเองครับผมค่อยๆเริ่มในการออกแบบในการทำเองนะครับ
อือฮึ อืม อืม ครับอืม
เริ่มเอาหินมาเรียงทีละก้อน
อืม
เริ่มผสมปูนเองเทปูนเองนะครับ
อืม อืม
เริ่มค่อยๆจัดโต๊ะจัดเก้าอี้
อืม อืม
นะครับ เริ่มเอาต้นไม้เข้ามาปลูก
อืม
ทำร้านแล้วเราก็ต้องดูแล
อืม
พวกอ่าแหล่งน้ำ
ครับ
คลอง
อืม
หลักๆของเราให้มันดูสวยงาม
อืม ครับ
นะครับผม
อืมครับท่านผู้ชมรายการผมอยากจะมาชิมกาแฟทำมือเนี่ย
ครับผม
เส้นทางไปมาเนี่ยมันมันมันตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อ่า
ครับ
ครับถ้าเส้นหลักๆนะครับก็จะอยู่เลียบคลองพระอุดมนะครับผมอ่า
ครับ อือฮึครับ
ตำบลนะครับ
อืม
อ่าคูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับผมเข้าใน
อืม
Google Map นะครับผม
ครับ
พิมพ์คำว่ากาแฟทำมือนะครับอ่าเดี๋ยว
อือฮึ
Google Map ก็จะบอกเส้นทางมานะครับผม
ครับไม่พาหลงแน่นอน
ไม่พาหลงนะครับผมไม่พาหลงแน่นอนครับผม
ครับผม ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือร้านกาแฟทำมือซึ่งผมอยากจะเติมอีกคำครับทำด้วยใจครับ ท่านผู้ชมครับ กาแฟที่นี่ราคาหลักสิบแต่วิวหลักล้านครับ หาทานที่ไหนไม่ได้ต้องมาที่นี่ เช็คอินริมทาง เรารู้คุณรู้เราเห็นคุณต้องเห็นอย่าลืมนะครับ พบกับรายการคนนำทางทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงครับ